สวัสดีค่ะ วันนี้ My Garden จะเอาของที่เหลือใช้แล้วมาทำประโยชน์นะคะ ก็คือ เนี่ยค่ะ ที่เรากินไก่ KFC ก็เป็นถังแบบนี้นะ เราจะไม่ทิ้งนะ เพราะมันเป็นกระดาษ อันนี้ก็จะบุบหน่อยนึงนะ เราจะเอามาปลูกผัก เสร็จแล้วเราก็มีดินที่เราผสมไว้แล้วนะ เดี๋ยวเราจะเอาดินที่เราผสมไว้แล้ว ใส่ในถัง KFC เสร็จแล้วเราก็จะมีผัก ผักที่เราเอ่อซื้อมาทาน แล้วถ้าเกิดเรารดน้ำไว้นะคะ มันก็จะงอกขึ้นมาใหม่นะ แบบนี้ เดี๋ยวเราก็จะลองเอาปลูกลงในถัง ดูซิว่าจะเป็นไหม เนี่ยค่ะ กินใบเสร็จแล้ว เรารดน้ำไว้ เขาก็จะงอกมาใหม่เนาะไป ถ้าทิ้งไปก็เสียดาย อันนี้คือสลัด เนี่ยเห็นไหมเขาแตกมาขนาดเราไม่ได้สนใจนะ ก็เลยคิดว่าเออ ไหนเดี๋ยว ไหนๆเขาก็งอกแล้วเราก็ลองเอาเขามาปลูกดูในนี้ดูสิ จะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาปลูกกันเนาะ โอ้ยเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็รดน้ำ เสร็จแล้วก็ เอาดินใส่ลงไปรอบๆนะคะ ใส่ดินเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็รดน้ำเป็นอันเสร็จ อันนี้เป็นโหระพานะคะ อันนี้เป็นสลัด แล้วอันนี้ก็เป็น เอ่อ เขาเรียกอะไรล่ะ ของฝรั่งนะ คล้ายๆใบกะเพราพาซิลิก้าค่ะ ก็ ลองหา วัสดุที่เหลือใช้แล้วมาทำนะคะ ซื้อกระถาง มันก็หลายบาทหน่อยนึงนะ เราใช้วัสดุที่เหลือใช้แล้ว ก็ประหยัดไปอีกนิดนึง ก็ไม่ต้องใส่ดินให้ล้นนะคะ เผื่อไว้เวลาเรารดน้ำ ถ้าเราใส่ ดินล้นเดี๋ยวเขา น้ำจะรั่วลงข้างนอกนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรารดน้ำ ก็เป็นอันเสร็จ